วันนี้ผมแทนคุณนะครับในนามของชมรมสันติประชาธรรมนะครับก็มาทำหนังสือถึงทางผู้การปอทนะครับหรือว่ากองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับด้วยสองเรื่องนะครับหนึ่งก็คือเรื่องที่เรามีภาพปรากฏดังที่เป็นข่าวอยู่นะครับก็คือมีการ ทำกิจกรรม ที่เป็นลักษณะที่ว่าให้ตัวเด็กชายวัยแปดขวบเก้าขวบคนนี้นะครับคือเป็นเสมือนว่าเป็นแต่งตัวเป็นเหมือนเทพ นะครับเหมือนกับพญานาคนะครับมีสัญลักษณ์ของนาคแล้วก็ทำพิธีนะครับ ทำพิธีในลักษณะที่ว่า จริงๆงานวันนั้นเนี่ยเป็นงานทอดพระป่านะครับที่วัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดมหาสารคามนะครับแล้วก็มี คนเฒ่าคนแก่นะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ นั่งเรียงรายอยู่สองข้างทางนะครับในนามของกลุ่มญาติธรรมของกลุ่มเทวานรุมิตร นิรมิตเทวาจุตินะครับแล้วก็มีการก้มลงกราบเด็กนะครับกราบสามครั้งเหมือนกราบพระนะครับอันนี้ก็สร้างความไม่สบายใจให้กับพวกเราวันนี้ก็เลยมีแล้วก็มีภาพที่ไปลงในโซเชียลของพวกเขาเองนะครับอันนี้จะเป็นสัญลักษณ์ของเขาแล้วก็มีคำพูดว่าเราเสียสละลงมาทำหน้าที่ที่รับมอบหมายจากองค์พระศากยมุนีเป็นการลงมาแบบเฉพาะกิจผู้ใดคลิกกันไม่ติดก็ปล่อยเขาไปนะครับก็เป็นลักษณะที่แสดงตัวตนว่าเขาอ้างตัวว่าเป็นตัวแทนของพระศากยมุนีพระศากยมุนีเนี่ยก็คือเป็นอีกหนึ่งพระนามที่เราเรียก พระพุทธเจ้าหรือพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วการใช้คำว่าเราเสียสละลงมาทำหน้าที่เนี่ยนะครับก็คือหมายความว่าได้รับมอบหมายจากพระพุทธเจ้าซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยพระพุทธเจ้าได้ทรงปรินิพพานไปแล้วนะครับท่านไม่ได้มีการมอบหมายให้ใครมาทำหน้าที่แล้วที่มีบัญญัติอยู่ในพระไตรปิฎกก็คือให้เรียกว่าพระธรรมและพระวินัยเนี่ยเป็นตัวแทนพระองค์ไม่ได้มอบให้ใครมาเพราะนั้นการกล่าวอ้างในลักษณะนี้นะครับข้อที่หนึ่งก็คือเป็นการผิดเรื่องกฎหลักการของพระไตรปิฎกที่ว่าด้วยเรื่องของการที่ ตัวแทนของพระพุทธศาสนาจริงๆก็คือพระธรรมวินัยไม่ได้เป็นตัวบุคคลอันที่สองการกล่าวอ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็นพระอนาคามีกับชาติมาเกิดซึ่งก็เป็นความผิดหลายคนบอกว่าเอ๊ะภาพนี้ก็เป็นแค่ผู้ใหญ่ที่อาจจะเป็นบูชาเด็กหรือไหว้เด็กเนี่ยมันผิดตรงไหนก็คือเมื่อเชื่อมโยงกับข้อมูลหลักฐานก่อนหน้านี้ที่เขามีการกล่าวอ้างแล้วก็มีการขยายผลลักษณะนี้นะครับก็คือมีการกล่าวอ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็นตัวแทนของพระศากยมุนีหรือพระพุทธเจ้าเป็นลูกของพระพุทธเจ้าในภัทรกัปที่ไม่ใช่พระราหุลนะครับซึ่งพระราหุลเนี่ยเป็นบุตรเพียงคนเดียวของเจ้าชายสิทธัตถะนะครับตามพุทธประวัติที่เราทราบกันอยู่แล้วท่านก็ได้ปรินิพพานไปแล้วไม่ได้กลับมาเกิดใหม่ไม่ได้มีลูกคนอื่นการกล่าวอ้างลักษณะนี้จึงเป็นการกล่าวที่บิดเบือนพระไตรปิฎกการกล่าวอ้างว่าเป็นตัวแทนก็เป็นการกล่าวอ้างที่บิดเบือนอีกเช่นเดียวกันแล้วก็ไอ้คำศัพท์ที่บอกว่าลงมาแบบเฉพาะกิจผู้ใดคลิกกันไม่ติดก็ปล่อยเขาไปอันนี้ก็เป็นคำกล่าวอ้างที่เป็นลักษณะที่บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยนะครับตัวเขาเองเนี่ยสามารถที่จะเชื่อมจิต แล้วก็สามารถคลิกกันซูมเข้าไปคือวิปัสสนาคลิกก็คือการเชื่อมจิตติดนะครับถ้าเชื่อมกันติดก็ไปต่อเชื่อมไม่ติดก็จบกันแค่นี้ลักษณะนี้นี่เองนะครับที่ทำให้เราไม่สบายใจดังนั้น วันนี้จึงทำหนังสือนะครับเป็นเอกสารมานะครับถึงท่านผู้การบกปทเนื้อหาใจความเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังดังนี้นะครับก็คือว่า ด้วยผมเนี่ยได้รับร้องเรียนจากผู้ศาสนิกชนจำนวนมากและผมก็เป็นผู้ศาสนิกชนด้วยนะครับได้พบเห็นการกระทำความผิดหลายกรรมหลายวาระหลายมาตราอย่างเช่นเรื่องของเอ่อผิดรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับมาตรา หกสิบเจ็ด ซึ่งพูดถึงการที่รัฐพึงคุ้มครองอุปถัมภ์และคุ้มครองพระพุทธศาสนาและศาสนาอื่นในการอุปถัมภ์และคุ้มครองพระพุทธศาสนาอันเป็นศาสนาที่ประชาชนส่วนใหญ่นับถือมาช้านานนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับคือพุทธศาสนาเถรวาทที่เรานับถือกันอยู่นี้แต่ปรากฏว่ามีกลุ่มลัทธิ หนึ่งก็คือลัทธิเชื่อมจิตซึ่งภายหลังต่อมาได้พัฒนาเป็นลัทธิบูชาเด็กหรือว่าชายวอชิปนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นหลักสากลที่ได้มีการสะท้อนให้เห็นว่าถ้าหากว่ามีการนำเด็กมานำเป็น สิ่งสูงส่งมีสภาวะสูงส่งกว่าบุคคลธรรมดาทั่วไปเนี่ยก็จะเข้าข่ายลัทธิบูชาเด็กมีคนที่มีอายุมากมีการศึกษาหรือมีวุฒิภาวะต่างๆเนี่ยสามารถที่จะกราบไหว้ได้กับเด็กนั้นนะครับโดยสร้างสถาปนาความเชื่อสถาปนาความศักดิ์สิทธิ์สถาปนาอำนาจนำบางอย่างขึ้นมาเพื่อให้เกิดการยอมรับทางสังคมแล้วโดยสิ่งนั้นเนี่ยเป็นการกระทบต่อพระพุทธศาสนาหลักเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้นะครับการกระทำดังกล่าวนี้นะครับหลายคนก็ตั้งสังเกตเป็นการละเมิดอำนาจศาลหรือไม่นะครับต้องบอกว่าศาลเยาวชนและครอบครัวกลางนะครับที่สุราษฎร์ธานีเนี่ยได้มีคำพิพากษาและมีคำสั่งนะครับลงวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สั่งห้ามเชื่อมจิตแต่ว่าท่านยังมีคำสั่งแนบท้ายว่าให้คำสั่งเนี้ยมีอายุ หก เดือนจึงเป็นที่มาว่ากลุ่มลัทธิดังกล่าวจึงตีความว่าหมดอายุวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์โดยที่หารู้ไม่ว่าก่อนหน้านี้ผมได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานนะครับว่าในระหว่างที่คำสั่งศาลยังมีการบังคับใช้อยู่เนี้ยผมได้พบว่ากลุ่มลัทธิดังกล่าวเนี่ยได้มีการเผยแพร่ข้อมูลภาพที่เป็นการละเมิดคำสั่งศาลคือมีการทำนำภาพเด็ก และก็กิจกรรมก่อนหน้านี้ที่มีการเชื่อมจิตเนี่ยไปเผยแพร่ในแอปพลิเคชัน TikTok ของเขานะครับแล้วผมก็เลยส่งให้กับพม.ส่งให้กับ สำนักพุทธศาสนาแล้ววันนี้ก็จะรวบรวมอีกส่วนหนึ่งส่งให้กับสำนักงาน กอง สอบสวนกลางตำรวจสอบสวนกลางนะครับเพื่อที่จะได้ดำเนินการต่อไปดังนั้นเนี่ยการกระทำดังกล่าวเนี่ยคือเขาตีความเอาเองว่าเมื่อหมดอายุหมดคำสั่งศาลแล้วเนี่ยทำอะไรก็ได้ซึ่งเป็นการตีความที่เข้าใจผิดเพราะอย่าลืมว่าทั้งพรบคุ้มครองเด็กปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ และ มติมหาเถรสมาคมที่ สี่สองสี่ทับสองห้าหกเจ็ด เนี่ยยังไม่ได้หมดอายุตามและคำพิพากษาเนี่ยต่อให้มีจำกัด หก เดือนแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะสามารถทำการละเมิดต่อเด็กได้แล้วตอนนี้เท่าที่ผมทราบนะครับคำที่ผมร้องไปตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเนี่ยก็เริ่มจะมีผลแล้วนะครับเดี๋ยวทาง สำนักงานกิจการเด็กและเยาวชนนะครับของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์เนี่ยได้ทำเรื่องร้องขอขยายเวลานะครับในการที่จะให้คำสั่งศาลเนี่ยครอบคลุมไปถึงอาจจะเพิ่มมากขึ้นอาจจะเป็นหลักเดือนหลักปีก็แล้วแต่ศาลท่านพิจารณานะครับซึ่งหมายความว่ากิจกรรมที่ทำในขณะนี้ก็จะเป็นการละเมิดอำนาจศาลด้วยนะครับเพราะว่าโดยเจตนารมณ์ของกฎหมายเนี่ยก็คือต้องมุ่งเน้นที่การคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กไม่ให้เด็กเนี่ยถูกเอาไปใช้ในทางเสื่อมเสียถูกโฆษณาในทางที่ไม่ดีนะครับถูกเอาไปตีความในทางที่ไม่ดีดังนั้นเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับวันนี้นอกจากจะมาเร่งรัดติดตามแล้วนะครับซึ่งผมทราบว่าทางปอทนะครับกำลังจะรวบรวมหลักฐานชิ้นสำคัญนะครับที่จะมอบให้ด้วยแล้วก็จะมีการรวบรวมหลักฐานที่สำคัญในเร็วๆนี้นะครับแต่ขออนุญาตไม่เปิดเผยก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวภายในสิ้นเดือนนี้ท่านน่าจะมีข้อสรุปว่าท่านจะสั่งฟ้องเมื่อไหร่นะครับแล้วก็อันที่สองเนี่ย คือเป็นการมาขยายผลเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มี ศิลปินแล้วกันนะครับดาราที่อ้างว่า ตัวเองเนี่ยสามารถเชื่อมจิตได้นะครับเชื่อมจิตแล้วที่วันที่เจ็ดมีนานะครับที่สน.ทองหล่อนะครับที่สน.ทองหล่อนะครับก็มีการพูดว่าเชื่อมจิต แล้วนะคะ น้องเนี่ยบอกว่าบอกพี่ปอปานะครับว่า ความจริง ความจริงอย่ากลัวการโจมตีคนดีไม่ใช่คนอ่อนแอพี่ปอปาคนนี้ได้เชื่อมจิตแล้วแล้วก็มีคนมาแสดงความเห็นใน เฟซบุ๊ก ของพี่ปอปาคนนี้นะครับว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นตถาคต อาจารย์น้องเป็นองค์แทนพระศาสดาของพวกเรานะครับ คำว่า ยินดีกับพี่ปอปาเดินทางทำตามเส้นทางแห่งพุทธองค์ต้องหนักแน่นเข้มแข็งด้วยศรัทธาอาจารย์ไม่ไม่ทิ้งเรานะครับแล้วก็มีบอกว่าเชื่อมจิตเชื่อมแสงแห่งธรรมนั่นหมายความว่าบุคคลดังกล่าวซึ่งเป็นศิลปินเป็นดาราเป็นอดีตดาราเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงเป็นบุคคลสาธารณะนั้นย่อมควรจะเข้าใจกฎหมายนะครับโดยวิญญูชนต้องเข้าใจนะครับว่าการนำเด็กมาพูดในลักษณะดังกล่าวนี้ย่อมนำมาซึ่งความเสื่อมเสียกับเด็กนะครับแล้วก็มีการโพสต์ในเรื่องดังกล่าวถึงสี่ครั้งด้วยกันนะครับซึ่งเป็นการละเมิดสิทธิเด็กตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับหลายผิดหลายมาตราผิดเอ่อเข้าข่ายลัทธิบูชาเด็กซึ่งอาจจะนำอันตรายมาต่อตัวเด็กนะครับแล้วก็ในประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยการกระทำดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นภัยคุกคามทางสังคมอย่างร้ายแรงประการหนึ่งนะครับจึงขอให้ทางบก.ปอทนะครับได้ดำเนินการเร่งรัดและขยายผลในคดีที่มีอยู่แล้วเดิมนั้นนะครับไปยังบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องโดยเฉพาะวันนี้นะครับในเรื่องของความผิดตามมาตรา แปดสิบหก นะครับ แปดสิบหก ว่าผู้ใดกระทำการด้วยประการอันใดเป็นการช่วยเหลือและให้ความสะดวกในการที่ผู้อื่นกระทำความผิดก่อนหรือขณะกระทำความผิดแม้ผู้กระทำความผิดจะมิได้รู้ถึงการช่วยเหลือหรือให้ความสะดวกนั้นก็ตามผู้นั้นถือว่าเป็นผู้สนับสนุนการกระทำผิดต้องระวังโทษสองในสามส่วนของโทษที่กำหนดไว้ สำหรับความผิดที่สนับสนุนเช่นมารดาบิดาทนายความแอดมินดาราคนนั้นนะครับและก็โทษตามความผิดตามมาตรา สามสี่สอง นะครับถ้าเป็นการกระทำความผิดฐานฉ้อโกงและผู้กระทำในวงเล็บสองนะครับอาศัยความเบาปัญญาของผู้ถูกหลอกลวงซึ่งเป็นเด็กหรืออาศัยความอ่อนแอแห่งจิตของผู้ถูกหลอกลวงนะครับเป็นการกระทำต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินห้าปีแล้วก็ปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับและก็รวมทั้งเป็นการนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อีกประการหนึ่งด้วยนะครับอันนี้เป็นเนื้อหาสาระที่ผมนำมาเอ่อเร่งรัดนะครับในคดีนี้เพราะว่ามีบุคคลที่เกี่ยวข้องนะครับเป็นศิลปินดารานะครับมีภาพที่อยู่ใน Facebook นะครับของเขาแต่ขออนุญาตไม่ได้เปิดเผยมากเพราะยังไม่ได้เบอร์มานี้นะครับแล้วก็มีทนายความมีอะไรต่างแล้วก็อันนี้ก็เป็นของทนายนะครับคนหนึ่งซึ่งได้ละเมิดคำสั่งศาล นะครับมีการโพสต์ภาพเด็กนะครับเชื่อมจิตต่างๆแล้วก็มีข้อความเกี่ยวกับการเชื่อมจิตตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็โพสต์การต่างกันต่างกรรมต่างวาระหลายกรรมหลายวาระนะครับเพราะนั้นเนี่ยการกระทำดังกล่าวเนี่ยอาจจะเข้าข่ายความผิดตามมาตรา แปดสิบหก ก็คือว่าสนับสนุนการกระทำความผิดหรือไม่อย่างไรนะครับก็จะให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้พิจารณาถ้าหากเข้าก็ขอให้ขยายผลไปด้วยนะครับเพิ่มมาตราไปด้วยเพราะว่าสิ่งเหล่านี้พูดตรงๆไปตรงมานะครับว่าถ้าเราไม่หยุดยั้งด้วยกฎหมายและเอาจริงเอาจังของหน่วยงานภาครัฐผมได้คุยกับอาจารย์เขียวสรรพสิทธิ์นะครับซึ่งท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเด็กมาตลอดนะครับแล้วก็ท่านก็จะประสานงานกับพม.สุราษฎร์ประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับก็จะเร่งรัดให้ดำเนินการให้เต็มที่แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำนักงานพระพุทธศาสนานะครับต้องปฏิบัติตาม มติมหาเถรสมาคมที่ สี่สองสี่ทับสองห้าหกเจ็ด อย่างเคร่งครัดซึ่งในนั้นเนี่ยระบุชัดเจนนะครับว่าการเชื่อมจิตไม่มีอยู่ในพระไตรปิฎกครับแต่ว่าก็มีความพยายามที่จะบิดเบือนว่า มหาเถรไม่ได้สั่งเรื่องนี้นะครับซึ่งเป็นความเท็จนะครับมหาเถรได้สั่งเรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับในในข้อที่ท่านสั่งการไว้ครับก็รายละเอียดก็ประมาณนี้ครับเชิญท่าน พี่ๆครับ
นอกจากเอกสารที่เราเอามาในวันนี้ค่ะ เรามีอย่างอื่นมามอบให้กับปอทด้วยไหมคะ
อย่างอื่นเนี่ยผมได้ส่งไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับคือพยานหลักฐานที่เขามีการละเมิดอำนาจศาลละเมิดคำสั่งศาลผมส่งผมมีการประสานงานกับปอทตลอดนะครับแล้วก็ปอทเนี่ยท่านก็บอกว่าให้วางใจถ้าไม่ได้นิ่งนอนใจแต่เพียงแต่ว่าโปรเซสในการดำเนินการเนี่ยอาจจะใช้เวลาหน่อยเพราะว่าต้องมีการติดตามพยานหลักฐานและข้อมูลส่วนบุคคลของหลายๆคนเนี่ยเยอะมากนะครับแล้วก็ภายในเดือนนี้ท่านบอกว่าน่าจะมีข่าวดีสำหรับเรื่องนี้ครับเพราะว่าถือการกระทำดังกล่าวเนี่ยถือเป็นการเหิมเกริมแล้วก็ผมอยากจะฝากไปถึงวัดนะครับขออนุญาตเอ่ยถึงก็ได้นะครับวัดที่วัดที่มีการทำกิจกรรมดังกล่าวนะครับก็คือ เป็นวัดที่อยู่ในจังหวัดมหาสารคามนะครับ ผมได้ได้ไปหาข้อมูลไว้นะครับก็คือวัดป่ารัตนพรชัยจังหวัดมหาสารคามเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ แล้วก็เป็นงานทอดพระป่าสามัคคีแล้วก็มีพิธีที่ชื่อว่าฉลองหัสธรนะครับแล้วก็มีการพูดถึงการเป็นองค์ถือธรรมแทนอย่างเงี้ยเป็นต้นผมก็เลยอยากจะให้ทาง สำนักพุทธนะครับได้ตรวจตราไปด้วยนะครับว่ามีพระสงฆ์หนึ่งในจำนวนที่นั่งอยู่นะครับได้ถือย่ามในลักษณะที่ว่าเป็นการสนับสนุนแล้วก็ทำสัญญาณมือนะครับว่าเนี่ยเป็นรูปนาคทั้งเก้า เก้าเสียนเนี่ยก็คือเป็นสัญลักษณ์ที่เขากล่าวอ้างว่านะครับเขาเนี่ยเป็นองค์เพชรพระรัตนาคานาคราชอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าสิ่งที่ทำกับสิ่งที่ที่เคยเคยทำมาก่อนเนี่ยเนี่ยมันเชื่อมโยงกันต่อให้จะพูดว่าเอ้ยทำไมอ่ะเห็นเด็ก เออเขาเรียกว่าเห็นเด็ก ไปศรัทธาไปเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาทำไมถึงอิจฉาเหรอทำไมถึงไม่เข้าใจเหรอทำไมถึงรับไม่ได้เหรอทำไมถึงอะไรต่างๆนานาแต่จริงๆแล้วเนี่ย บอกบอกจากใจเลยนะครับอันนี้เป็นเป็นเรื่องของการปกป้องเด็ก มากกว่าปกป้องเด็กและปกป้องพุทธศาสนาด้วยนะครับปกป้องเด็กก็คือว่า ทุกท่านลองคิดภาพตามสั้นๆนะครับก็คือว่า ถ้าเด็กคนนี้โตมาวันนี้เขาแปดขวบเก้าขวบแล้ว ช่วงตามหลักจิตวิทยาพัฒนาการนะครับจนกว่าจะอายุถึงสิบสองนะครับเขาจะยังไม่สามารถเข้าใจสิ่งที่เป็นความคิดเชิงนามธรรมได้อย่างชัดเจนคือเขายังไม่รู้หรอกครับว่าอะไรคือบุญอะไรคือบาปในลักษณะที่สิ่งที่เขาพูดไปการเข้าใจความหมายการตีความหมายการสื่อสารถึงความหมายต่างๆเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ผู้ใหญ่ซึ่งมีความรู้ความเข้าใจมากกว่าเนี่ย ไม่พยายามยับยั้งแล้วก็ให้สติเตือนเขาเนี่ยก็เท่ากับเป็นตัวการร่วมในการสนับสนุนด้วยหรือไม่แล้วก็การที่กล่าวอ้างว่าเขารู้ธรรมะเองถ้าไปศึกษาในรายละเอียดเนี่ยผมเนี่ยเป็นคนที่ลงรายละเอียดและเป็นคนที่ปฏิบัติธรรมอยู่แล้วนะครับผมก็ไปดูรายละเอียดข้อธรรมะหลายอย่างที่เขาพูดมาเนี่ยมันไม่มีจริงแล้วก็ไม่เป็นตามพระไตรปิฎกนะครับแล้วทั้งหมดผมก็ส่งทั้งพมส่งทั้งปอท แล้วก็ส่งสำนักพุทธด้วยนะครับแล้วก็ได้ทำเรื่องยื่นที่รัฐสภานะครับว่าพฤติกรรมดังกล่าวเนี่ยขัดกับรัฐธรรมนูญนะครับมาตราหกสิบเจ็ดดังนั้นเนี่ยจึงต้องอยากจะฝากพี่น้องประชาชนว่า ช่วยกันเก็บหลักฐานช่วยกันรายงานช่วยกันส่งต่อแล้วก็อยากจะบอกไปถึงพี่น้องประชาชนที่รู้สึกไม่สบายใจสามารถไปแจ้งความได้ที่สถานีตำรวจใกล้ๆบ้านท่านได้เลยในข้อหาเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดฐานละเมิดเรื่องของพระราชบัญญัติ คุ้มครองเด็กพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก มาตรา ยี่สิบหก มาตรา ยี่สิบเจ็ด นะครับการละเมิดรัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบเจ็ด นะครับการกระทำอันเป็นการสนับสนุนหรือส่งเสริมให้มีการกระทำความผิดด้วยหรือไม่มาตรา หกสิบแปด นะครับของกฎหมายอาญาแล้วก็มาตราที่เกี่ยวข้องกับการ ฉ้อโกงนะครับถ้าหากว่าพบว่ามีการ บริจาคเงินมีการนำเงินไปใช้เพื่อประโยชน์ส่วนตัวหรือใดๆก็แล้วแต่นะครับก็ต้องดำเนินคดีต่อไปแล้วก็คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นดาราเป็นบุคคลมีชื่อเสียงเป็นทนายความเป็นใครก็แล้วแต่เป็นแอดมินนะครับถ้าท่านที่เป็นชาวพุทธนะครับทั่วทั้งประเทศนะครับกว่าหกสิบกว่าล้านคนนะครับขอให้ลุกขึ้นมาร่วมกันปกป้องเด็กร่วมกันปกป้องพระพุทธศาสนาไปแจ้งความไปใช้สิทธิ์ดำเนินคดีอยู่ที่ไหนอยู่ที่เหนืออยู่ที่อีสานอยู่ที่ภาคกลางภาคใต้ภาคตะวันออกตะวันตกทั่วทั้งประเทศขอให้ลุกขึ้นมาร่วมมือกัน จัดการลัทธิเชื่อมจิตจัดการลัทธิบูชาเด็กอย่าให้มีโอกาสได้ใช้โอกาสเนี้ยไปทำอะไรสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องตามหลักการของพระพุทธศาสนาเด็กคนนี้ควรจะได้เติบโต แบบวิถีของเด็ก การเป็นเด็ก การเป็นเด็กที่สนใจธรรมะนั้นจริงๆเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่การมีสตอรี่มีเรื่องราวเรื่องเล่าที่ทำให้กลายเป็นเรื่องของเอ่อเด็กที่วิเศษ เหนือกว่ามนุษย์ทั่วไปเป็นเด็กที่เรียกว่าเป็นเทพเป็นเทวาเป็นอะไรต่างๆตามที่เขากล่าวอ้างเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับและการกระทำเหล่านี้ควรจะรับการแก้ไขอย่างเป็นระบบนะครับ
เรามองอย่างไรสำหรับการที่อยู่ๆมีพระสงฆ์มาเดินตามหลังเด็กคนนี้ค่ะ
อันนี้แหละครับคือปัญหาใหญ่นะครับคือพระสงฆ์บางท่านเนี่ยผมก็เห็นว่าท่านเนี่ยอาจจะด้วยจิตท่านบริสุทธิ์ท่านจะคิดว่าถึงว่าจะมีการกระทำแบบนี้หรือว่าท่านอาจจะเห็นว่าเอ๊ะบางประเทศเนี่ยอย่างลัทธิเอ่ออย่างแนวทางดีกว่าครับแนวทางของ วัชรยานคือทางทิเบตทางอะไรเนี่ยเขาจะถือว่าการกลับมาเกิดใหม่การสะสม ภพชาติต่างๆบารมีต่างๆในแต่ละภพชาติเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นไปได้องค์ดาไลลามะของท่านอายุสิบเอ็ดขวบก็มีอย่างนี้เป็นต้นท่านก็เลยอาจจะเชื่อมโยงว่าเอ้ยเนี่ยของเราก็อาจจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเด็กอายุแค่ เจ็ดแปด ขวบเก้าขวบสิบขวบเนี่ยสามารถสื่อสารธรรมะยากๆได้เนี่ยนะครับแต่ถ้าท่านไปดูรายละเอียดเนี่ย มันผิดเกือบหมดเลยนะครับผิดเยอะมากเลยพระท่านเองเนี่ยควรจะระมัดระวังแล้วควรจะยึดตามมติมหาเถรสมาคมซึ่งมีองค์สมเด็จพระสังฆราชเป็นประธานเป็นประมุขในการที่จะพิจารณาเรื่องนี้นะครับแล้วก็ในมติที่ สี่สองสี่ทับสองห้าหกเจ็ด มีระบุชัดเจนนะครับว่าการเชื่อมจิตไม่มีในพระไตรปิฎกแล้วสิ่งที่เราศรัทธานับถือก็คือพุทธศาสนาแบบเถรวาทนี้นะครับเป็น หลักนะครับต้องยึดพระไตรปิฎกเราไม่ใช่เป็นวัชริยานเราไม่ใช่มหายานนะครับแม้ว่าเราจะเคารพกันแต่ว่าสิ่งที่เราต้องยึดหลักก็คือประเทศไทยยึดหลักเถรวาทก็คือยึดหลักพระไตรปิฎกเป็นหลักเพราะนั้นการกระทำดังกล่าวของพระสงฆ์เนี่ยผมเรียกว่าท่านเองอาจจะต้องพิจารณาตัวท่านเองเยอะขึ้นแล้วก็องค์กรปกครองสงฆ์นะครับก็ขอความกรุณากราบขอความกรุณาท่านนะครับช่วยลงไปพิจารณาดูนะครับว่าท่านมีการกระทำที่ในสงฆ์ที่ท่านปกครองอยู่นั้นเนี่ยมีการกระทำที่ไม่เหมาะสมขัดกับพระธรรมวินัยด้วยหรือไม่ครับ
อย่างการที่มีพระสงฆ์มาร่วมด้วยอย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะทำให้เกิดความน่าเชื่อถือมากขึ้นเรามีการจะพูดคุยอย่างไรบ้างครับเพื่อให้ประกาศออกไปอะค่ะว่าเป็นลักษณะนี้มันไม่ดี
โอ้คำถามนี้ดีมากนะครับก็คือว่าพระสงฆ์เองเนี่ยท่านกลายเป็นท่านมีต้นทุนสูงในสังคมนะครับเวลาท่านไปร่วมกิจกรรมไหนเนี่ยก็จะเป็นสัญลักษณ์ความศรัทธาไปด้วยนะครับเพราะนั้นเนี่ยท่านเองอาจจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของการไปสนับสนุนพวกเขาด้วยหรือไม่ถ้าในแง่ของธรรมวินัยท่านเนี่ยท่านก็ไม่ถูกต้องอยู่แล้วไปสนับสนุนคนที่กล่าวอ้างว่าเป็นองค์แทนพระพุทธเจ้าเนี่ยไปสนับสนุนคนที่กล่าวอ้างว่าเป็นพระอนาคามีกลับมากลับชาติมาเกิดซึ่งในหลักการของพระไตรปิฎกเนี่ยในพุทธศาสนาเนี่ยพระอนาคามีจะไม่กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกแล้วนะครับยิ่งจะไปเกิดเป็นนาคเนี่ยยิ่งเป็นไปไม่ได้ท่านจะอยู่ในชั้น สุทธาวาสพรหมนะครับไปเป็นพรหมนะครับดังนั้นเนี่ยพระสงฆ์เองท่านต้องพิจารณาให้เยอะขึ้นให้ละเอียดขึ้นนะครับว่าสิ่งที่ท่านทำเนี่ยมันหมิ่นเหม่ต่อการทำให้เกิดความบิดเบือนต่อศรัทธาต่อหลักการอันเป็นสาระสำคัญของพระพุทธศาสนาด้วยหรือไม่ถ้าใช่เนี่ยผมว่าต้องเรียนด้วยความเคารพนะครับว่าถ้าใช่เนี่ยมันจะเป็นบาปมากกว่าเป็นบุญแล้วมันทำให้คนเข้าใจผิดเพราะว่าต้องยอมรับนะครับว่าคนที่พอพูดว่าเป็นศาสนาเป็นความศรัทธาความเชื่อเนี่ยบางคนก็เชื่อสุดจิตสุดใจจนเลยเถิดเลยไปอย่างกรณีนี้ชัดเจนว่าเลยเถิดเกินไปนะครับแล้วก็อาจจะมีการกระทำหลายอย่างที่ ท่านเองอาจจะไม่รู้ว่ามันเข้าข่ายผิดกฎหมายคือการไปสนับสนุนไปให้พื้นที่ให้ใช้โดยอ้างว่าเอ้ยก็เป็นงานบุญฉลองศรัทธาญาติโยมเดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วนะครับพระสงฆ์แต่ละพื้นที่พื้นที่วัดเนี่ยเป็นพื้นที่ของพุทธศาสนิกชนที่ต้องทำในถูกต้องถ้าไปทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องเนี่ยผมคิดว่าก็อาจจะมีฆราวาสที่ไม่พอใจหรือว่าไม่สบายใจเนี่ยไปแจ้งความดำเนินคดีกับท่านได้นะครับก็อยากจะฝากไว้จริงๆนะครับว่าชาวพุทธทุกคนนะครับลุกฮือขึ้นมาช่วยกันปกป้องพุทธศาสนาด้วยการไม่ยอมรับลัทธินี้แล้วก็ไปแจ้งความในพื้นที่ใกล้บ้านท่านนะครับการนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่พรบคอมก็ใช่ผิดมาตรา ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ของพรบคุ้มครองเด็กก็ใช่ผิดรัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบเจ็ด ก็ใช่นะครับเป็นต้นครับ นี่ครับ
มีอะไรอยากฝากบอกถึงพ่อแม่ของน้องหรือเปล่าฮะเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มออกมาเคลื่อนไหวแล้ว
คือฝากคุณพ่อคุณแม่นะครับแล้วก็รวมถึงคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับว่า เอ่อผมอยากให้ทบทวนให้ดีนะครับ สิ่งที่คุณกำลังทำเนี่ย ถึงที่สุดแล้วเนี่ยคนที่รับผลกระทบที่สุดคือลูกคุณ digital footprint หรือรอยพิมพ์ดิจิตอลต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย วันนี้คุณยังอยู่กับลูกแต่ถ้าคุณไม่อยู่กับลูกคุณแล้วเนี่ยคุณเป็นอะไรไปซึ่งมันก็เป็นไปตามกฎอนิจจังทุกขังอนัตตาคือคุณไม่ได้สามารถอยู่แบบนิรันดรจีรังยั่งยืนคุณจะไม่ให้ลูกคุณโตแบบมนุษย์ปกติอย่างนั้นหรือหรือถ้าคุณอยากจะให้ลูกคุณได้มีส่วนในการสนับสนุนพุทธศาสนาเนี่ยผมอยากจะให้ศึกษา หลักการหรือแก่นแท้ที่เป็นข้อความที่ถูกต้องเป็นหลักธรรมที่ถูกต้องมากกว่านะครับอย่าไปเอาเลยนะครับเอาความคิดเห็นหรือว่าไปเอาข้อมูลอะไรบางอย่างที่อ้างว่าเป็นศัพท์สมัยใหม่คลิกเคิร์กซูมเซิร์มอะไรเงี้ยถามว่ามีไหมอธิบายได้ไหมมันก็พอได้แต่ว่าถ้าจะอ้างตนว่าเป็นองค์แทนพระพุทธเจ้าเนี่ยผมว่านี้มันเกินไปอ้างตัวว่าเป็นลูกในฐานะที่ว่าทนายเขาพยายามอธิบายว่าใครก็เป็นลูกพุทธเจ้าได้ใช่ครับเราทุกคนถ้าเป็นชาวพุทธเราก็เหมือนเป็นลูกพุทธเจ้าแต่สิ่งที่เขาอ้างเนี่ยมันทำให้เข้าใจได้ว่าเขาหมายถึงการเป็นลูกจริงๆในภพชาติก่อนๆที่พระเจ้าทรงมีเอ่อเรียกว่าเป็นพระโพธิสัตว์ซึ่งมีแต่พระราหุลเท่านั้นที่เป็นลูกของท่านนะครับส่วนอันอื่นเนี่ยก็อย่างเช่นว่าเชื่อมจิตได้ทำท่านี้นะครับแล้วสามารถเข้าไปสอนในสมาธิมีแสงสีทองท่านก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นเป็นไปไม่ได้แล้วผู้เสียหายนะครับก็ขอให้ติดต่อมาได้นะครับใครที่เคยไปทำกิจกรรมเชื่อมจงเชื่อมจิตแล้วไม่ได้ผลนะครับตอนนี้ ทางบกปอทนะครับที่กองปราบนะครับก็ยังรวบรวมข้อมูลหลักฐานอยู่ผมไม่อยากจะให้ถึงขนาดที่ท่านจะต้องเข้าไปติดคุกติดตารางแต่ว่าถ้าท่านยังไปต่อแบบนี้มันไม่มีทางอื่นนะครับนอกจากสิ่งที่กฎหมายบัญญัติไว้ก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมายแล้วการที่จะมีคนที่ไปช่วยเขามาไล่ฟ้องคนเห็นต่างนะครับเพื่อจะปิดปากก็ผมยังยืนยันนะครับทุกเรื่องที่ผมทำผมทำด้วยความตั้งใจและบริสุทธิ์ใจความตายเท่านั้นที่ปิดปากผมได้แล้วก็เรื่องนี้ผมสู้สุดชีวิตเพื่อปกป้องพุทธศาสนาเหมือนกันครับ
เรากังวลไหมครับกับการที่ออกมาเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ยค่ะว่าจะถูกโจมตีกลับจากกลุ่มคนที่มีความศรัทธากับตัวเขา
คือจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับเวลาที่เราทำเรื่องเกี่ยวกับสังคมเนี่ยมันก็ต้องมีมุมไปกลับอยู่แล้วแล้วเราก็พยายามทำด้วยความระมัดระวังและให้เกียรตินะครับผมไม่เคยไปกล่าวหาว่าเขาเป็นคนชั่วคนเลวร้ายอะไรต่างๆนะครับแต่ว่าผมเป็นห่วงจากใจว่าผมเป็นห่วงผมทำงานด้านเด็กเคยเป็นผู้ทูตพิทักษ์สิทธิเด็กของกระทรวงพมเนี่ยผมเห็นพฤติกรรมเหล่านี้ผมเป็นห่วงเด็ก ผมเป็นห่วงว่าวันหนึ่งถ้าพ่อแม่เขาต้องถูกแยกออกไปถูกดำเนินคดีหรือว่าไปอยู่ในเรือนจำเนี่ยใครจะเป็นคนดูแลเด็กแล้วเด็กคนนี้จะไปอยู่กับใครจะไปอยู่กับเพื่อนได้ไหมเขาจะถูกเพื่อนล้อไหมจะถูกเพื่อนบูลลี่ไหมจะถูกเพื่อนแซวไหมเอ้ยมาดิมาเชื่อมจิตกันเปล่าซึ่งมันเชื่อมไม่ได้นะครับคนแล้วก็จะบอกว่าเราไม่คลิกกันก็เลยเชื่อมไม่ได้อย่างเงี้ยไม่ใช่ครับคนทั่วไปอ่ะเขาก็มีวิญญูชนเขาก็ใช้วิจารณญาณได้นะครับเพราะนั้นหยุดนะครับผู้ใหญ่ที่กำลัง หาช่องทางสนับสนุนเด็กให้ทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันคลาดเคลื่อนบิดเบือนจากความเป็นจริงหยุดเถอะครับขอร้องเถอะครับแล้วก็ถ้าเป็นชาวพุทธจริงๆเนี่ยอย่าไปกลั่นแกล้งอย่าไปรังแกคนเห็นต่างอย่าไปไล่ฟ้องอย่าไปไล่โจมตีอย่าไปไล่อะไรต่างๆนะครับในทางที่มันไม่ถูกต้องเรื่องนี้จริงๆเราทำมาเป็นปีๆแล้วนะครับเราเก็บข้อมูลมาเป็นปีตั้งแต่ช่วงที่ศาลมีคำสั่งเราคิดว่าเขาจะจบปรากฏเขาไม่จบผมก็ส่งหลักฐานให้หมดนะครับแล้วผมก็ไปร้องเรียนไว้ถ้าจำได้ก็คือประมาณเดือนพฤศจิกายนไปร้องเรียนทนายด้วยไปร้องเรียนคนที่เกี่ยวข้องด้วยที่บอกว่าศาลไม่ได้สั่งผมแต่คุณเป็นทนายให้กับผู้ถูกร้องนะครับดังนั้นเนี่ยอันนี้มันก็เป็นอันปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้
พี่ค่ะอย่างเรื่องของการตีความที่บอกว่าเขาตีความว่าหกเดือนมันหมดอายุความถึงออกเคลื่อนไหวได้พี่มองว่าเขาตีความเองหรือว่าอาจจะเป็นนักกฎหมายช่วยเขาตีความ
คืออันเนี้ยมีมีอยู่ในคำสั่งแนบท้ายของศาลคำพิพากษาศาลซึ่งผมได้เห็นแต่ก็ถือว่าเป็นการตีความที่ผมคิดว่าไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของคำพิพากษาศาลเพราะว่าศาลเนี่ยท่านคงจะมองเห็นว่าหวังว่าในหกเดือนเนี่ยพอไปตรวจพอไปกำกับดูแลใกล้ชิดขึ้นก็อาจจะหยุดพฤติกรรมนี้นะครับเพราะคำสั่งก่อนนั้นนี่คือชัดเจนว่าห้ามทำพฤติกรรมต่างๆเหล่านี้แล้วห้ามไปเชื่อมจิตห้ามไปนำสิ่งที่มันไม่ถูกต้องตามพุทธศาสนาเนี่ยไปทำต่อแต่ว่าเขาก็ไปมองว่าคำสั่งนี้มีแค่อายุแค่หกเดือนคือหกเดือนแล้วก็ทำต่อได้ใหม่ซึ่งอันนี้เป็นการตีความที่ผมเชื่อว่าขัดกับเจตนารมณ์ของผู้พิพากษาหรือหรือว่ากฎหมายที่คุ้มครองเด็กเพราะการคุ้มครองเด็กต้องคุ้มครองจนกว่าเด็กเนี่ยจะอายุครบเอ่ออย่างน้อยที่สุดสิบห้าปีนะครับแต่นี่คือเพิ่งจะเก้าขวบก็เอาอีกแล้วและหนักกว่าเดิมอีกนะครับหลายคนบอกก็ไม่เห็นเชื่อมจิตแล้วนี่จะเป็นอะไรไปแต่อย่าลืมว่าสตอรี่ที่ติดตัวเด็กคนนี้ลักษณะการแต่งกายใช่ไหมครับลักษณะของสิ่งที่มีคนกราบไหว้แล้วก็สิ่งที่เขาทำเชื่อมโยงต่อกันมาเนี่ยมันชัดเจนว่านี่คือลัทธิเชื่อมจิต อย่างแท้จริงไม่มีอย่างอื่นคิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยนะครับการที่ถ้าเป็นละครยังพอว่ามีไปกราบก้มกราบเด็กแต่นี่มันเรื่องจริงชีวิตจริงแล้วกราบสามครั้งเหมือนกราบกับพระนะครับเราเป็นชาวพุทธเรารู้อยู่แล้วนะครับว่ากราบคนต้องกราบครั้งเดียวนะครับยกเว้นกราบคนตายเราก็ไม่แบมือนะครับกราบ คนตายเราก็ประนมมืออย่างนี้แต่เขากราบสามครั้งเนี่ยก็กราบพระแสดงว่าสตอรี่ที่เขาเชื่อถือเนี่ยมันยังดำรงอยู่มันยังมีผลอยู่นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จึงไม่ควรจะเกิดขึ้นต่อไปครับ
เราพอจะมีข้อมูลไหมคะว่าเยาวชนภายในภาพเนี่ยค่ะยังอยู่ในระบบการศึกษาไหมในตอนนี้
ตอนนี้เท่าที่ผมทราบนะครับเขาเรียนผ่านอินเทอร์เน็ตแล้วเขาเรียนผ่านการศึกษาตามอัธยาศัยซึ่งเป็นหนึ่งในสี่การศึกษาที่ที่กระทรวงศึกษาเนี่ยอาจจะให้โอกาสแต่เพียงแต่ว่าสำคัญที่สุดคือมาตรฐานอยู่ตรงไหนมาตรฐานการรับรองจบไปแล้วเรียนไปแล้วเนี่ยเขาจะไปสอบอะไรยังไงได้หรือว่าเขาต้องเรียนแบบนี้ตลอดไปหรือเขาต้องอยู่กับพ่อแม่ตลอดไปก็เป็นไปไม่ได้อยู่กับคนที่เป็นญาติธรรมเพื่ออวยเขาตลอดไปแล้ววันหนึ่งถ้าเขาเกิดพลาดขึ้นมาล่ะแล้วคนที่ไปกราบไหว้เนี่ยผมถือว่าเป็นผู้สนับสนุนร่วมหมดเลยนะครับแต่ผมไม่กล่าวหานะครับเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยผมก็เนี่ยภาพก็เห็นอยู่และยังมีอีกหลายเรื่องที่ผมส่งไปแล้วนะครับทางทางไลน์ให้ให้ทางทางปอทและทาง พมแต่สำนักพุทธนะครับผมอยากฝากทิ้งท้ายไว้แล้วกันว่าท่านช้ามากเลยมีคนเรียกร้องท่านเยอะมากว่าการปกป้องพุทธศาสนาในกรณีนี้ชัดเจนมากท่านอยู่ที่ไหนของสมการการการช่วยเหลือการสนับสนุนการปกป้องพุทธศาสนาเนี่ยท่านอยู่ที่ไหนนะครับอยากเรียกร้องให้สำนักพุทธได้ขยับมาแถลงข่าวมาอธิบายนะครับมาสื่อสารหรือทำหนังสือไปสอบถามพระที่วัดนี้นะครับว่าทำไมถึงให้ใช้พื้นที่นี้ท่านรู้ด้วยหรือไม่ตอนเขามาจัดกิจกรรมจัดงานเนี่ยท่านไปสนับสนุนเขาด้วยหรือไม่ท่านเป็นผู้สนับสนุนตามมาตรา แปดสิบหก ที่มีความผิดด้วยหรือไม่อย่างไรครับ